เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มามูที่ปราสาทนครหลวง
ต่อแถวก็ได้นะครับตอนนี้ คนเยอะคือมากันแบบต่อเนื่องเลยนะ พระพิฆเนศตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าของวิหารนะฮะข้างในก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทสี่รอย
ซึ่งพระพิฆเนศองค์นี้เนี่ยเขาบอกว่าขออะไรก็จะประสบความสำเร็จเนาะเพราะว่าท่านเนี่ยนั่งอยู่บนแท่นหัวกะโหลก
ท่านวัคโลกก่อนที่จะเข้าไปไหว้เนาะก่อนจะถึงท่านอ่ะโฆษกพิธีกรก็บอกว่าให้เปิดกระเป๋ารับเงินรับทองไว้เลย รวยแน่ๆวันนี้เราจะรวย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อำเภอนครหลวงนะคะจังหวัดอยุธยาเนาะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มามูที่ปราสาทนครหลวงถามว่าที่นี่ทำไมถึงต้องมามูที่นี่นะคะเมื่อสิ้นปีที่แล้วเนาะก็มีกระแสการไหว้พระพิฆเนศของที่ปราสาทนครหลวงนี่แหละซึ่งพระพิฆเนศองค์นี้น่ะเขาบอกว่าขออะไรก็จะประสบความสำเร็จเนาะเพราะว่า ท่านเนี่ยนั่งอยู่บนแท่นหัวกะโหลก
ท่านวัคโลก
เสมือนว่าแบบนั่งอยู่บนเหนือสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงเนาะ
ขึ้นบนเลย
ขึ้นมาข้างบนปราสาทนะคะทางค่อนข้างชันนิดนึงเนาะ
ซึ่งพระพิฆเนศเนี่ยจริงๆแล้วท่านก็คือเป็น หัวหน้าคณะผู้ต่างๆนะเพราะว่าขจัดสิ่งไม่ดี
ใช่
นี่ไงเว้ย สวยอะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นการมาครั้งแรกด้วย
เหมือน เป็นครั้งแรกที่มาเลยนะเนี่ย
ใช่
เนี่ยเห็นก็ถ่ายรูปไปทิ้งไปเยอะแยะเลย
อันนี้เป็นเป็น
ตรงนี้ปราสาทนี่ก็มีลักษณะเป็นสามชั้นใช่ไหม
ใช่อุ้ยระวัง
สามชั้น
แล้วชิดๆนี่นะ
บันไดขึ้นค่อนข้างจะชันหน่อยนะครับเพื่อนๆ
บอกว่าคนเยอะแต่ก็คนเยอะจริง
อืมคนเยอะไม่ใช่เยอะจริงอะเยอะมากเลยแหละ
อ่าตัวนี้เราอยู่ที่ชั้นที่สองแล้ว แต่ขึ้นไปชั้นสุดท้ายก็เจอ
อันนี้คือชั้นสองเนาะ เราจะขึ้นไปเลยเหรอ ไม่เดินชมใช่ไหม
ขึ้นไปเลยไหม
นี่นะครับ
หรือจะเดินคุยกันนิดหน่อยก็ได้
เออคุยก่อน
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณรอบๆของชั้นสองกันนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสองของปราสาทเนาะปราสาทนี้จะมีเป็นสามชั้น ชั้นแรกอะตรงทางขึ้นมาเลยชั้นที่สองก็จะยกสเต็ปขึ้นมาแล้วก็มีอะไรเรียกอะไรนะอันเนี้ยกำแพงอะไรนะ
อ่าระเบียงคดเขาเรียกว่าระเบียงคดใช่
เออระเบียงคดจะมีระเบียงคดล้อมรอบอยู่เนาะ
อือฮึ
เป็นลักษณะของ คล้ายๆศิลปะขอมเลยนครวัด
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นปราสาทที่ ได้แรงบันดาลใจแล้วกันใช้คำว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก
ใช่
ประเทศกัมพูชาเนาะบ้างก็ว่าว่าเออเหมือนปราสาทนครวัดบ้างก็ว่าเหมือนปราสาทบาปวน
บาปวนแต่ว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยที่นี่เป็นอิฐแดง ของเขมรนี่ก็ใช้เป็นเรียกอะไรนะศิลาแรงเนาะเนาะ
ใช่ ไปไหว้พระพิฆเนศก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราไปไหว้พระพิฆเนศก่อนดีกว่านะครับ
คนก็วันนี้ก็ทยอยขึ้นมาแบบเยอะ
คือมากันแบบต่อเนื่องเลยนะ ไม่ขาดระยะเลยอ่ะ
เห็นอ่านในข้อมูลเขาบอกว่ามาจนแบบเจ้าหน้าที่เขาไม่ทันแบบตั้งตัว
เออ ต่อแถวก็ได้นะครับตอนนี้ คนเยอะ
ตอนนี้ก็อยู่ตรงข้างหน้าทางเข้าจะมีให้บริการเป็น
Double
อ่าพวกดอกดาวเรืองธูปเทียนต่างๆแต่ว่า
เราเตรียมมาแล้วฮะเราเตรียมมาเตรียมมาครบแล้ว
เราเตรียมมาแล้ว
ที่เขากล่าวที่ได้ที่หลวงพ่อหลวงก็ได้นะครับ ได้ นะครับวางไปเลยนะครับ
นี่ทุกคน
เอาเข้ามาขึ้นมาได้ที่องค์ท่าน
อ๋อ
นะฮะเออมาด้วยกันขึ้นด้วยกันได้เลยนะครับขอโทษนะครับ
นี่ฮะ อันนี้คือบริเวณชั้น ชั้นสามเนาะ ชั้นสามก็จะมีนี่ฮะองค์พระพิฆเนศ อยู่ข้างหน้าเลย
ใจเย็นๆนะฮะเดี๋ยวถึงเดี๋ยวถึงใจเย็น
ก่อนที่จะเข้าไปไหว้เนาะ ก่อนจะถึงท่านอ่ะ ท่าน
ๆลุงเขาบอกไว้ว่า
โฆษกพิธีกรก็บอกว่าให้เปิดกระเป๋ารับเงินรับทองไว้เลย
เปิดกระเป๋าตังค์เข้ามาฟังโชคฟังลาภกลับไปด้วย
รวยแน่ๆวันนี้เราจะรวย ครับ ใครที่ลืมเอากระเป๋าตังค์ก็เปิดแอปไปเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งโอนนะ อย่าเพิ่งโอนไว <laughs> เอาเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดิ การทำบุญเดี๋ยวนี้เขาใช้โอนแล้วนะ
แล้วปล่อยเลยครับ
เออตั้งแต่สถานการณ์โควิด โอนไวเคลมไว จ่ายเร็ว
นะฮะท่าน
จุด
จุดธูปตรงเทียนตรงนี้
เอาจุดเทียนมาก่อนแล้วก็เอามาจุดธูปอีกที
เพราะว่าตรงนั้นมีคาถา
ให้วาสนาให้ความร่ำรวยที่เราตั้งใจอยากได้เออไม่เป็นไร
เรียบร้อยนะครับ
นะฮะ นี่แหละอยู่ที่ความปรารถนาที่ความตั้งใจของพวกเรา
โอมศรีคเนสายนามะ
เอาหนูขึ้นมาลูกหนูขึ้นมาตรงนี้ลูก
โอมศรีคเนสายะ
หนูหนู
เดี๋ยวเราไปกระซิบท่านขุนทั้งสองท่านก่อนเนาะว่า ให้ ฝากท่านไปบอก หลวงพ่อพระพิฆเนศ ให้เราได้สมปรารถนากับ
นะครับตอนนี้
ที่เราได้ขอทุกประการนะครับ
ตัวเลยต้องขออภัยท่านด้วยนะครับ สถานที่อาจจะคับแคบนิดนึงเรามากันหลากหลาย
ซึ่ง ท่านขุนเขาเรียกว่าท่านขุนทั้งสองท่านนี่เป็นพาหนะของ
ระวังนิดนึง
องค์พระพิฆเนศเนาะ ถ้าใครจะขอโชคขอลาภก็มาบอกกระซิบผ่านแล้วก็
ท่านใด
ให้ไปบอกหลวงพ่อเนาะ
นี้นะฮะไปกราบรอยพระพุทธบาทกราบขอพรหลวงพ่อสมหวังเข้าประตูมังกรประตูนี้เลย เขาบอกว่า ขอพร
เห็นไหมจากในภาพก็รู้แล้วทุกคน
ร้อนหน่อย
เขาเรียกว่า แรงศรัทธานะ
นะครับ
แรงศรัทธาคนเยอะมากมาก
ร้อนนะครับ
พระพิฆเนศตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าของวิหารนะฮะข้างในก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทเนาะ สี่รอย ซึ่งอยู่ด้านตรงกลางของวิหารพอเราถวาย หรือเราไหว้ พระพิฆเนศ ทางด้านหน้านี้แล้วเราก็จะขึ้นไปกราบสักการะ รอยพระพุทธบาทที่อยู่ทางด้านในเนาะ นี่ฮะ
ขอโทษนะครับ
ตรงนี้เหมือนคนเขาไม่กระดุกกระดิกเลยเหมือนโดนสตาร์ฟไว้อะ <laughs> เหมือนยืนเหมือนยืนนิ่งอะ ให้เราขอแล้วก็เอาพวงมาลัยไปวางเนาะแล้วก็ สั่นกระดิ่งรอบหัวเราสามรอบ
หินศิลาลอยน้ำมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งอยู่ด้านหน้านะครับ
ไม่ขอ
ใช่ ให้ขอ
ท่านมาถึง จามจุรี
เป็นพระพิฆเนศที่ น่าจะทำจากปูนปั้นใช่ไหม
สมุทรปราการ
ใช่ไหมปูนปั้นนะ
กรุงเทพชลบุรี ตั้งใจมาด้วยความ
พระพิฆเนศองค์นี้นี่
ก็อยาก
เรียกว่าเป็นศิลปะแบบชวานะ ชวาหรือบาหลี
ท่านมาถึงแล้วใจเย็นนิดนึง
ฐานก็จะเป็น นั่งอยู่บนหัวกะโหลกเนาะ
เข้าถึงมีการขออนุญาตเลย นะฮะเข้าถึงมีการขออนุญาตจัดระเบียบ นะครับเย็นนะครับเราคนไทยด้วยกันเรามีความสุขสนาน
อ่าตอนนี้เราก็ขึ้นมาในบริเวณมณฑปเนาะตรงกลางก็จะเป็น อ่า รอยพระพุทธบาทสี่รอยนะฮะ ซึ่งจากข้อมูลก็บอกว่ามีความกว้างสองเมตรห้าสิบเนาะ ยาว ห้าเมตรห้าสิบ ก็จะเป็นลักษณะ รอยที่ซ้อนลึกลงไปเรื่อยๆนะ รอยใหญ่รอยเล็กแล้วก็รอยเล็กไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ซึ่งเขาบอกว่า รอยพระพุทธบาทสี่รอยเนี่ยนะคะเขาเชื่อกันว่า ตาปากเขาปิ่นเนี่ยเขาท่านเป็นผู้สร้างใช่ไหมซึ่งท่านได้แรงบันดาลใจมาจากวัดพระพุทธบาทสี่รอยที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นะแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือที่อำเภอแม่ริมเนี่ยจะเป็นรอยพระพุทธบาทที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติส่วนที่เนี่ยเนี่ยจะเป็นที่สร้างขึ้นมาเนาะจะสังเกตว่าตรง อของที่เนี่ยจะมีเป็นรอยมงคลร้อยแปดแต่ว่าที่แม่ริมอะไม่มี
ภายในบริเวณมณฑปเนาะก็จะเนี่ย ผู้คนก็ยังเนืองแน่นอยู่ก็มา กราบสักการะ รอยพระพุทธบาทสี่รอยเนาะแล้วก็จะมีพระพุทธรูปที่เก่าแก่เนาะทางด้านหน้านู้นเลยก็คือเอ่อเป็นปาง ป่าเลไลเนาะ คนก็เข้าแถวกันขอพรอยู่และส่วนด้านนี้ก็ก็จะมี สาธุชนที่มา ให้หลวงพ่อท่านเจิมกระเป๋าเนาะเข้าแถวกันอยู่ เสร็จจากมณฑปตรงนี้แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ดูบริเวณรอบๆวัดเนาะ รอบๆปราสาทว่า มีสถานที่ไหนอีกที่เราได้กราบไหว้บูชาเนาะ ครับไปกันเลย อันนี้เป็นอ่า
ไม่ตรงมณฑปตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาบูรณะขึ้นตอนกรุงรัตนโกสินทร์นะ
อ๋อเหรอ
ตอน รัชกาลที่ห้า
ก็แสดงบูรณะคำว่าบูรณะเนี่ยแสดงว่ามีมาก่อนนั้นแล้ว
ใช่
เดี๋ยวจะพาทุกคนไป ด้านหลังของมณฑปเนาะเห็นบอกว่า เราจะมองเห็นอ่าเขาเรียกว่าแผนผังเหรอ บริเวณรอบๆเหรอ เขาบอกให้เดินทะลุไป นี่นะครับทางด้านหลังของมณฑป ไปดูซิเราจะเห็นอะไรกัน นี่ไงผังอ่ะมาดูผัง
ออกได้เหรอ
พอทะลุมาตรงนี้เราก็จะเห็นแบบเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นชั้นล่างเลยนะครับตรงนี้
อ๋อ อันนี้เห็นเป็นอย่างนี้
นี่นะตรงนี้ที่เราอยู่นี่ก็คือชั้นบนสุดเนาะก็ยังมีฉาบปูนอยู่ ส่วนชั้นล่างล่างลงไปก็ เป็นอิฐแดงๆ เป็นชั้นลงไปเลย step ลงไป
เห็นเป็นระหว่างความเก่ากับความใหม่
ใช่คือเป็นสิ่งที่ผสมผสานกันระหว่างความเก่าความกับความใหม่เนาะความใหม่ก็คือนี่
ปูน
คือ คนละอย่างกันเลยอะระหว่างด้านบนด้านล่างนู่น เพื่อนๆที่จะมากราบไหว้องค์พระพิฆเนศที่นี่ก็ มาวันธรรมดาได้ก็ดีนะเสาร์อาทิตย์แย่งกันเยอะมากเลยนะฮะ ก็ ร้อนมากเลย ไปดูที่อื่นกันต่อ สถานที่ต่อไปที่จะพาทุกคนมาไหว้ก็คือพระจันทร์ลอยครับซึ่งพระจันทร์ลอยนี่ก็คือแผ่นหินแกรนิตรูปวงกลมคล้ายดวงจันทร์เส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตรหนาหกนิ้ว ถือว่าเป็นแผ่นศิลาที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวครับเขาสันนิษฐานกันว่าเดิมคงเป็นธรรมจักรแต่ยังไม่สำเร็จ เพราะบนแผ่นศิลาด้านหน้าสลักเป็นรูปเจดีย์สององค์พระพุทธรูปสามองค์สำหรับท่านใดที่อยากจะค้าขายหรือการงานปังก็ให้มาลองอธิษฐานที่นี่ดูนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะมากราบไหว้บูชา องค์พระพิฆเนศนะครับแล้วก็มาสักการะ กราบไหว้ ศิลาพระจันทร์ลอยเนาะก็มาได้ปราสาทนครหลวงตั้งอยู่ที่อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบินเดี่ยวเที่ยวไทยคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ